มาออกแล้วขณะนี้ซีเกสบัต7ทองสยาม ตามด้วยซีเคสบัต7แล้วก็โชคบารมี มีครับทองสยาม ตัวที่สองอะไรวะทองสยามครับ ขณะนี้ทองสยาม ซีเคสบัต7ตัวที่สองโชคบารมีตัวที่สาม คอมมานเดอร์ตัวที่สี่ ขณะนี้ทองสยาม ตามมาด้วยซีเคสบัต7ทองสยามซีเคสบัต7โชคบารมี ทองสยามโชคบารมี แรงมาอีกมาครับหมายเลข7ครับลมหวน